ชาวไทยมิธเอ้ย เรือสำเภาลำเก่านี้กำลังโคลงเคลง กลางคลื่นแรง แล้วดูสิ ใครยืนหัวเรืออาสาเป็นนายกบ้าง เปิดมาคนแรกอนุทินครับพี่น้อง บอกว่าวัคซีนมีเยอะ ถ้าก็ถามก่อนเถอะ ยี่ห้ออะไร ถึงจะเอาใจอยู่ โอ้โห เรือยังไม่ทันรอดคลื่นก็มาตีก่อนแล้ว ต่อมาชัยเกษมป๋าทนายรุ่นใหญ่ ยืนบนเรือทั้งที่อายุเยอะ แต่ก็ยังตะโกนบอกว่าสู้ได้ ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้ เรือนี้มันผุจนจะจมอยู่แล้วป๋าจะเอาค้อนทุบกฎหมายมาตีตะปูอุดรอยรั่วด้วยหรือเปล่า ขยับไปอีกหน่อย พีระพันธุ์เงียบๆไม่พูดมาก แต่ไฟแรงยิ่งกว่าราคาน้ำมันขึ้นลง อ้าวพี่น้องลองคิดดู ถ้าไฟแรงขนาดนี้ เรือสำเภานี้จะแล่นไปข้างหน้า หรือไม่กลางทะเลก่อนก็ไม่รู้ แล้วก็ลุงตู่ ลุงบอกจะพักก็พัก จะกลับก็กลับ แต่พอหันมาอีกทียืนหัวเรืออยู่เหมือนเดิม เออ มันก็มีแต่ลุงนี่แหละที่ทำให้คำว่าพัก แปลว่าพักสายตาแล้วกลับมายืนต่อ แล้วสุดท้ายพ่อใหญ่จุรินทร์ผ่านมาหมดแล้วทุกตำแหน่ง จนเหลือแค่เก้าอี้นายกนี่แหละที่ยังไม่เคยนั่ง ฟังแล้วก็นึกขำ ลุงเหมือนคนเดินผ่านตลาดแล้วชิมทุกอย่าง แต่เหลืออยู่เมนูหนึ่งยังไม่ทันได้ลองนะเจง แล้วชาวไทยมิธล่ะครับ คิดว่าใครบนเรือลำนี้จะได้เป็นกัปตันจริงๆ ลองคอมเมนต์บอกแอดหน่อยสิ